สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ ยายรำพึงรำพันอะไร
เออลำพึงลำพันลูกแบบก็คิดนี่ละ
ฮะ ไปหาคลิปให้ลูกกันนี่ <laughs> เข้าพรรษาเดือนใดสัญญาย ดอกดาวเรืองเจ้าคือยังบ่ทันเป็นดอก
ฝนตกก็ไปบ่ได้เด้อเด้อ
เฮ้อ
ก็บ่ได้เด้อ
ฝนมาแล้วฝนมาแล้วอ้วนเอากุญแจรถเข้าหน่อยอ้วน ไปเก็บอันนี้ก่อน ไปเบิ่งหน้าแต่ ไปเบิ่งหน้าแต่อันนี้ก่อน เป็นหยังมันคือทั้งควนทั้งอัน เสียงเครื่องตัดหญ้าแท้ คุณอาบอกทั่ว ไปดูค่ะ ไม่ได้เห็น เมษาหลายวันแล้ว คอกแห้งหรือยัง โอ้ คุณเด้ คุณ ไม่ได้หยุดพักผ่อนเลย อ๋อ ไม่ได้มาตรงนี้ สองวันสามวันแล้ว คุณ ว้าว หญ้าก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โอ้ บ่ได้อยากไปอยู่คอกคนแปลนเลยล่ะเนาะ อ้าว เมษา เมษากับสีทองปาด ให้ ให้อยู่คอกนี่ก็บ่อยู่ ให้อยู่คอกที่มันบ่เปียกก็บ่อยู่ อยาก อยากไปอยู่กับสีทอง อยากอยู่น้ำอ้าย คุณเบิ่งเด้อคอก เปียกเบิด ฝนตก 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 คอกมันบ่แห้งจักเทื่อ นี่ สีทองก็โตแล้วค่ะ โอ้นั่น อืม วัวก็กินหญ้าแล้ว วันนี้ วันนี้หญ้าน่าจะไม่พอ เลยต้องให้กินฟาง เนี่ย มันตัดหญ้าให้งัวอยู่ นี่ โอ้ ดอกดาวเรืองยายเป็นดอกแล้วนะเนี่ย มันสิทันบ่ บ่แม่นมันสิเฒ่าก่อนบ่เหรอ นี่ ดอกดาวเรืองก็เป็นดอกแล้วค่ะ นี่เห็นไหม เริ่มเป็นดอกแล้ว ฝนตก ฝนตกพี่น้อง เปียก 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 กินหยังคือจังได้กินน้ำแล้วอ๋อกินบะแวงลูกเลยนี่พูนเบ้อ
กินป่ะ
อ้าว
อันนี้กินมัน
นั่นอ้าวคุณนายอยากขึ้นอ้าวพี่ที่เอามาหน่อยขึ้นอะไรอะไรครับปาดหมองนอนหมองนอนฝนตกทุกวันเลยฝนตกทุกวันเลยแต่ตกไม่เยอะอืมอ้าวข้าวที่ยายตากไว้บ่แม่นเปียกเบิดแล้วบ่ยายเจ้าพริกแล้วบ่
พี่บ่พี่กันถามยังกระกระดอกเลย
ฮะ
ฮะ
เจ้าพริกแล้วไป
พี่บ่พี่กระสร้างหัวข่อยแล้ว
ห่วยกระถามแหน่ถ้ากระถามกะหยังแหน่ล่ะล่ะเนาะ <laughs> อืมมันแห้งแล้วตัวบ่แม่นพ่อเอาไปสีแล้วไป
โอ้ยเดี๋ยวนี้แล้ว
โอ้ยผ้าห่มก็เปียกแล้วมันสิตากไว้จักแดดนี่ผ้าห่มนี่
มันสิได้เก็บหมดละ
มันตากไว้จักแดด
มันหลายปีแล้วนะ
เอาเป็นหยังจังนางยองยอจังกงโกะเฮ็ดคือบ่นั่งเฮ็ด
มันอยากนั่งอยู่นะ
ห่วยคือบ่นั่ง
แล้ว
มึงข้าวที่ออกงอกโอ้มันมันมันเปียกได้นี่
เออ
ข้าวที่ออกงอกเอาไปสีกินก็ได้เด้นี่
อืมบอกบ่มีแล้ว
ถ้าถ้าผู้ใดบ่อยากสีกินสีถิ่มก็ได้เด้อ
มันคือบอกคือหังเถอะ
ห่วยนี่โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
นั่นเห็นบ่
เอารถกินตัว
บาดฝนตกเด้อพี่น้องไปเฮ็ดหยังได้บาดนี้
แล้วเฮ็ดตาเขาก็คอยนี่เดียว
ข่อยตากแล้วเด้ข่อยตากแล้วกระสอบหนึ่งเหลืออีกครึ่งกระสอบเหลืออีกครึ่งกระสอบ
เกี่ยวว่าเราบอก
ห้องเออเปียกแน่แล้วล่ะ
ว่าเนี่ย
อื เก็บผ้าให้ลูกชาย รีบมาดูข้าว ข้าวไอ้ยายมันเปียก เห็นมาพื้นพื้นพื้นทั้งฝั่งนี้บ่ค่อยเปียก มันฝนผาได้ยาย เจ้าบ่กู้เขาไว้ก่อนบ่
ฮะ
เพราะว่าเอาห่มตุ่มๆไว้ก่อน มันเปียกคุณน่ะ เห็นบ่ มันชื้น เมื่อวานนี้ฝนตก พอแล้ว พอแล้ว วางหุ่นมันบ่เปียก อืม ยายต้องรีบมาเก็บ เออปกไว้ เออเอาตรงนี้ปกขอบตรงนี้ เอาเอียงมาทับไว้ไหม ดึงเข้ามาอีก
โอ้สายนี่ก็ได้
เอาเอียงมาทับไว้บ้านนี้โหสิยกหมอแบดพุ่นบอกมา <laughs> พอละตกใจเบิดว่ามันเราสิยกมันหมอแบดน่ะมาทับไว้
อืม ผมก็ว่ามันเป็นเรื่องหายมัน
อ่าพอดี
เออตอนนี้ก็วิ่งอยู่ของทั้ง
พอดี พอดี อืม เจ็บแอวเด้อ อ้าว คันมีหลานหน่อยนี่หลานหน่อยขึ้นง่อยปั๊บโลดเด้นี่ อย่าขึ้น อย่าขึ้นก็ขึ้นง่อยโลดเด้นี่ <laughs>
โทษโทษชาวผมว่ามีติด
โอ้ย ไป ลงไปบาดนี้เปียกเบิดแล้ว ฝนตกค่ะ อืม อ้าว สมุนหน่อยเพิ่นก็ขึ้นมานำค่ะ และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย